อาตมาจำความเรื่องหนึ่งได้หลายปีก่อนเดินทางไปศรีบุญเรือง ขึ้นรถโดยสารไปนั่งข้างๆพ่อใหญ่อันหนึ่ง เราก็ถามอาตมา ญาคู่มาจะทางไหนน้อพะนาวา หือ อาตมาคิดในใจเอื้อนญาคู่เลยติ อาตมาก็ทาไงซะแล้วอาตมาเดินทางมาจากมั่นจาคีรีว่าซั่นเนี่ย คุยกันไปคุยกันมา จากญาคู่เหลือหลวงพ่อ หลวงพ่อบ่มีของดีตี อาตมาบ่เล่นตัวโยม คุยไปสักพักหนึ่งจากหลวงพ่อเหลือหลวงพี หลวงพีสิเดินทางไปบ้านใดก่อ อาตมาก็ได้บอกว่าสิไปบ้านนั่นบ้านนี้ ห่วยยศถาบรรดาศักดิ์กูคือลดลงน้อบัดคิดในใจ บาดที่นี่ก่อนสิลงจากรถโดยสาร เพิ่นก็ถามอาตมาว่า ขอโทษเด้อหลวงพี่ แม่นเจ้าเป็นพระหือเนียนก่อพะนะว่า